ที่สถานีวิจัยใต้ทะเลลึกดรซูซานแม็กเอเลสเตอร์
นอกจากเดินเครื่องไม้แล้ว
และทีมวิจัยกำลังทำการทดลองที่กล้าหาญ เธอตัดต่อพันธุกรรมฉลาม3ตัวให้มีสมองใหญ่ขึ้น เพื่อสกัดโปรตีนรักษาโรคอัลไซเมอร์ แต่วิธีการนี้กลับสร้างผลข้างเคียงที่คาดไม่ถึงฉลามเหล่านี้ไม่เพียงแค่ฉลาดขึ้นเท่านั้น
พยาบาลย้ายคนเจ็บ
แต่ยังกลายเป็นนักล่าที่ไร้กาจและมีพละกำลังมหาศาล ความหายนะเริ่มต้นขึ้นเมื่อพายุเฮอริเคนลูกใหญ่พัดถล่มทำให้สถานีเกิดความเสียหายอย่างหนัก สถานีถูกน้ำท่วมจากแรงระเบิดทำให้ฉลามอัจฉริยะหลุดออกจากกรงขังและเริ่มไล่ล่าทีมวิจัยทุกคน หัวหน้าเชฟพรีเชอร์และผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามคาร์เตอร์เบลกต้องพยายามหาทางหนีตายจากเขาวงกตที่กำลังจมลงแห่งนี้ การเอาชีวิตรอดเป็นเรื่องที่ยากขึ้นเมื่อพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับฉลามที่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์ร้ายที่ไร้สมอง พวกเขาต้องใช้สติปัญญาและความกล้าหาญเพื่อเอาชนะสิ่งที่พวกเขาเองได้สร้างขึ้นมา เพราะในห้วงลึกของมหาสมุทรแห่งนี้มนุษย์ไม่ได้เป็นผู้ล่าเพียงผู้เดียวอีกต่อไป